สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำไอติมก่อนนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีไอโอวันตินก่อน
โอติน
ต่อมาก็เอาเข็มเจาะลงไป
ครับครับเดี๋ยวผมทำให้ครับ เจาะเยอะๆให้ลมออกง่าย
เจาะเยอะๆให้ลมออกง่าย พอเจาะเสร็จแล้วแล้วก็ เอาเตารีดมา
ๆแล้วก็ รีดลมออกก่อนรีดลมออกให้หมด ให้มันเป็นแบนๆเท่าๆกัน แล้วก็เอากระดาษปิดไว้ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เตารีด รีดให้มัน ประมาณ1 นาที รีดไปเรื่อยๆ1 นาที
อันนี้ ให้พ่อทำอีกอันนึงให้ลูกทำใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับ
รีดพอให้มัน ละลายเข้าหากัน ใช้ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันละลายเข้าหากันหรือเปล่า
เดี๋ยวจะไหม้ เอาเราก็เปิดดูสิครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้าจะให้ดีต้องกลับหน้าหลัง ได้แล้ว จะได้เป็นประมาณนี้
ต่อมาก็กลับด้านอีกด้านหนึ่ง
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็รีด ต่อมานี้เราก็ เอาไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับ ต่อมาเราก็แช่ช่องฟิตไป 10 ถึง 15 นาที
เริ่ม
ตอนนี้ก็ครบ 15 นาทีแล้วครับ เราจะชิมดูว่าจะอร่อยไหม กรอบมาก
กรอบจริงยังทีเนี้ย
กรอบชิมไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ดูนะครับ